ฮึบ อุ้ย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 มันเจ็บนะเนี่ยเพื่อนโอเคน่าจะหมดครับไหนเราขอดูบ้านนี้ซิว่ามีของอะไรบ้าง อืม ของก็ไม่เท่าไหร่นะครับหลังนี้ ก็พอใช้ได้ วิไม้เต็มแล้ว เดี๋ยวเราเอาอีกไม้อีกอันนึงมาไว้ตรงนี้โอเค ไหนดูซิหมดแล้วครับมีอยู่สองกล่องนะบ้านหลังนี้อืม ก็ก็ก็ได้อยู่แหละก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ อันนี้เราทิ้งยังไงกด G เพื่อทิ้งโอเค ก้อนหินเราก็ทิ้งเลยของไม้เราทิ้งนะครับไม่จำเป็นอืม เอ้ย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 ซอมบี้มาแต่ไหนอะ บ้าจริง โอเค เดี๋ยวเราไปบ้านหลังตรงนั้นครับบ้านใหญ่เลยอุ้ยซอมบี้ตรงนี้แบบเยอะมากดูดิ เป็นขโยงเลยให้ตายเถอะ ระวังนะครับซอมบี้มันจะมักเล่นเหลี่ยมกับเราเอออันตรายมาก อืม เออเจ็บอืมบ้าจริง โอเค มาสิครับเจ้าซอมบี้ อืมอุ้ยเจ็บอีกแล้ว ไม่เงยเราโดนแต่ซอมบี้แบบกระตือ ตบเราเลย อ่ะเก็บ อุ้ยมีแต่พวกนี้อ่ะอืม มันก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรอ่ะเพราะว่า เราอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่ามันให้เอาไปทำอะไร แต่เดี๋ยวเราก็เข้าใจเองหรอมั้งคิดว่าอย่างนั้นนะอืม เก็บมาให้หมดครับอันไหนจำเป็น เอาไปก่อนนะ จะเอาไม่เอาเดี๋ยวค่อยเฮ้ยกล่องม่วงอุ้ยอันนี้อุ้ยของดีนะบอกไว้ก่อนครับกล่องนี้ มีสปริงด้วยแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นแทงท่องถุย ทองแท่งนะครับเป็นทองแดง นั่นเองนะ หมดแล้ว ปะ บ้านอีกหลังหนึ่ง นี่นี่แน่ อุ้ยในนั้นมันเป็นแบบรั้วเลย อุ้ยซอมบี้เยอะมากครับข้างหน้าเรา มาแล้วตอนนี้มันแบบมุ่งหน้ามาหาเราอย่างเดียวเลย มาดิวะ มาสู้นะบอกไว้ก่อนเฮ้ยทำไมมันเอ้ยอุ้ยเชี่ยเอ้ยตกใจหมดเลย แม่งเอ้ย ให้ตายเถอะอย่าทำอย่างนี้อีกนะอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม เอ้ยเอ้ยอีกแล้วบอกว่าอย่าทำอย่างนี้ไงอย่ามาแบบนี้ อืม โอ้โหเหนื่อยครับ บ้าจริง มา วิข้ามอีกแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว เออ อุ้ย ไม่เงยยังไม่ได้พักเลย มันมาอีกแล้วดูดิ มาทุกคืนเลย เออ ทุบ โอเค เราต้องเคลียร์ให้หมดนะ มันจะมาเรื่อยๆครับ นี่แน่ อืม โอเค หมดแล้ว เอ้ย ไม่เงยซอมบี้โคตรเยอะเลย แสดงว่ามันจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ พวกซอมบี้เนี่ย อืม ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกนะ สำหรับเราครับ ไอ้พวกนี้ก็ กินยังไม่ได้นะ ใช่ไหม เออ กินไม่ได้ครับ น่าจะต้องเอาไปต้มเอาไปปิ้งกันก่อนละกัน มันถึงจะกินได้นะ งำ ขนม กินขนมจนแบบท้องอืดหมดแล้วเนี่ย อืม ตายไปซะ ไหนดูของหน่อยสิ ของมีแต่แบบเดิมๆครับ ไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษพิเศษขึ้นนะ ไหนดูสิในนี้ อุ้ยกล่องเหล็ก ว้าว ของเยอะนะ บอกไว้ก่อน มีเหล็กเยอะมาก อันนี้อะไร ถ่านหิน สีดำนะ แล้วก็เศษสแครป เยี่ยม หมดแล้วครับ บ้านหลังนี้ โอเค ต่อไป เราต้องไปที่ไหนวะเนี่ย อืม ลองดูสะพานแล้วกันครับทุกคน มันบอกว่าให้ผลิตฐานแล้วก็สร้างนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ผลิตเลย โอ้โห เหมือนจะไกลนะครับเนี่ย แต่ว่าเราวิ่งไปเราจะสู้ได้ไง อาวุธก็ไม่มีนะ ดูดิ มีแค่นี้ อืม อันนี้ต้องใช้ อุ๊ย อุ๊ย เกือบครบแล้วนี่ พวกป้อมปืนอ่ะ เออ อันนี้ปืนใหญ่ก็ครบแล้วครับ ขาดแค่เชือกนะ แต่ว่าใครจะยิงอะ บ้าจริง สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือพวกมีดดาบนะครับ อุ๊ย มันปลด มันล็อกหมดเลยอ่ะ อ่า สิ่งที่เราทำได้ โต๊ะทำงาน อืม เดี๋ยวเราลองคราฟโต๊ะทำงานดูสิครับ โอเค ทีนี้เราต้องวางโต๊ะทำงานนะ เอิ่ม โต๊ะทำงานเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเอามาวางดูสิครับว่ามันจะเป็นยังไง วางตรงนี้ได้ไหม เฮ้ย วางตรงถนนได้นี่หว่า โอเค ตรงนี้เลย <laughs> บ้าจริง วางตรงนี้เลยเหรอ เอิ่ม เดี๋ยวเราต้องสร้างบ้านครับ เราสร้างบนนี้ได้ไหมบ้าน เฮ้ย แต่ว่าเชือกหมด กดหนึ่งเพื่อเอ้ยตรงนี้ก็ได้นี่ว่าสวยดีครับถ้าเราสร้างตรงนี้ได้ครับเพราะว่ามันเป็นสะพานไงเออ โอเคเดี๋ยวเราครับเชือกก่อน ใบไม้ก็หมดให้ตายเถอะ เอาพวกเตาเผาก่อนแล้วกันครับ โอเค เรียบร้อย เตาเผาไว้ตรงนี้ ไว้ในบ้านดีกว่าครับ <laughs> บ้านก็บ้าแล้ว มีแค่ไม้บ้าจริง อ่ะเดี๋ยวเรา เผาก่อนดีกว่าครับเผาเหล็กพวกนี้ อ่า โอเค ระหว่างนี้เราก็รอนะ ทีนี้เราจะคราฟอะไรต่อ เอาเป็นกองไฟดีกว่าครับเพราะว่า ตอนดึกๆเรายังไม่มีกองไฟเลยมืดแล้วเห็นไหม เออมืดไวมากครับ ปึ๊บวางตรงนี้กองไฟโอเค กด F เอาไม้ใส่นะ ปึ๊บเปิดเปิดไฟยังไงอะ เอ้ยเอ้ยมันมาแล้วครับมันมาแล้ว นี่ นี่ นี่แน่ เค โอ้โหยอุ้ยตรงนี้บ้าจริงมัน เอออุ้ยมันมาพังฐานของเราครับไม่ดีเลยแบบนี้ มาดิ เออต้องเคลียร์ให้หมดนะครับเนี่ย โอเคปรุงอาหารไปให้เรียบร้อยครับอุ้ยซอมบี้ซอมบี้ อุ้ยมันตีฐานครับอืมนี่เนี่ยอย่านะอย่านะ เออเอาดิ มันตีฐานเราครับ บ้าจริง มาซอมบี้พวกแกต้องเจอกับฉันไม่เงยจะเข้าหลังว่ะไอ้พวกนี้ซอมบี้เฮ้ยมันปีนไม่ได้ครับ อุ้ยแต่ว่าอืมอย่า อย่านะอย่าอย่า บ้าจริง เอออุ้ยฐานพังแล้วชิบหายเอ้ยโอ้โห บ้าจริง เออข้ามมามันข้ามได้ไหมไม่ได้สวยแบบนี้บอกเลยเจอทางบั๊กครับ เออเรียบร้อย เอาดิ เฮ้ยเฮ้ยข้ามมาได้ครับข้ามมาได้ กว่ามันจะข้ามเป็นนะ โอเคเอาดิอุ้ยอุ้ยนึกว่าจะข้ามไม่เป็นนะเนี่ย ฉลาดแล้วนี่ เออโอ้โหฐานเราพังจนได้ครับทุกคน บ้าจริง อืมเรียบร้อย อันนั้นกล่องอะไรอ่ะ ไม่รู้เลยครับ เฮ้ยแต่ว่าอาหารจะหมดแล้วนี่ พวกนี้โอเคปรุงสุกแล้วครับ กินได้เลยนะ สดหน่อย อืม อาหารเป็นล็อตแรก แต่ว่าไม่มีน้ำนะ สวยแล้วครับ เราต้องการน้ำเป็นจำนวนมากครับทีนี้ เออ อันนี้มีเครื่องบินมาทิ้งลงให้เหรอ โอ้ว้าว มีกล่องมา drop ครับ สวยดีครับแบบนี้ ขอเป็นน้ำได้ไหม เพราะว่าน้ำตอนนี้น้อยแล้วนะ อืม ได้อะไรอ่ะ ได้ยา ได้ยาครับ แต่ว่าไม่ได้น้ำเลย บ้าจริง เฮ้ย ได้ยากับปืนนี่หว่า อุ้ย สิบห้านัด บอกเลยแบบนี้หวานหมู เฮ้ย หวานหมูแน่ๆครับแบบนี้ อันนี้กินได้ไหม อืม หก งำ เฮ้ย กินได้ครับ เพิ่มน้ำมานิดหน่อยนะ แต่ว่าเพิ่มน้ำไม่เยอะครับ อืม แต่ก็ดีกว่าไม่มีน้ำกินนะ อืม อร่อยมาก เดี๋ยวเราเข้าเมืองตรงนั้นนะครับ อืม โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นบลูเบอร์รี่ อันนี้เมล็ดเราก็เอาทิ้งเลยเพราะว่ามันยังไม่จำเป็นสำหรับเราครับ อืม ปะ เดี๋ยวเราลองเข้าเมืองดูสิครับว่าจะเป็นยังไงนะ บลูเบอร์รี่ให้น้ำด้วยครับ แล้วก็กินไปด้วยวิ่งไปด้วย เฮ้ย โคตรเท่ ผมไม่รู้ว่าแท่นโดรนมันคืออะไรไหนลองกดดูดิครับ ว่าแท่นโดรนมันคืออะไร ไม่ค่อยจะเข้าใจเหมือนกันครับ กด F เพื่อเปิดโดรน เอ่อ เลือกชุด อ๋อ มันแบบว่ามันขายคงขายของแบบนี้เหรอ เออ ไม่รู้เลยครับ โอเค กอง โอ้ เศษขยะขนมปังด้วย หิน โอเค ไหนดูสิครับว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะ อันนี้อะไรอ่ะ นึกว่าไข่นก อันนี้เรียกบอสครับ โอ้ ซอมบี้ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย เราเคลียร์ก่อนไหม เพราะว่ามันไม่ไว้ใจอ่ะ ถ้าไม่เคลียร์ครับ มันต้องเคลียร์ก่อนนะ โอเค เรียบร้อย ตัวนี้ด้วย อืม อุ๊ย แม่งเอ๋ย ฟันไม่โดน อันนี้มีกล่องครับ มีพวกอาหารแล้วก็สแครปก็ดี ดีกว่ามันไม่มีอะไรเลย อย่างน้อยก็ได้ครับ ด้านในนี้ อันนี้อะไรกล่องปฐมพยาบาล อืม อาหารอีกแล้ว แบบนี้ของชอบครับ แต่ว่าต้องการน้ำอ่ะ ไม่มีน้ำเลย เออ เฮ้ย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 อย่าวิ่งดิอย่าวิ่งอย่าวิ่งมันวิ่งครับมันวิ่งโอ้โหตกใจหมดเลย ไม่ชอบเลยครับตัววิ่ง อืมดึกแล้วชิบหายครับ บ้าจริงดึกไวมาก โอเคหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะ กด อาร์ เพื่อวิจัยแต่ว่าเราจะวิจัยอะไรอ่ะเราอยากได้อาวุธไงนี่ไง วิจัยอาวุธได้ไหมปลดล็อกห้าสิบอืมเรียบร้อย โอเค ปลดล็อกอาวุธเทพแล้วครับทีนี้เหลือแค่คราฟนะ ไหนดูสิ น่าจะต้องไปคราฟกับพวก อะไรนะเขาเรียกว่ากับโต๊ะคราฟนะครับอืม มาแล้วเข้าบ้านกันต่อครับซอมบี้น่าจะหมดแล้ว ไหนดูซิมีของอะไรให้ค้นอีกบ้างครับยังค้นไม่หมดเลยนะ นี่ไง อุ้ยซอมบี้มาครับ อุ้ยชิบหายแล้วอืมแม่งเอ๋ยทางตัน บ้าจริงโอเค อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเป็นกล่องทาน สวยครับแบบนี้ โอเค ได้เยอะแล้วครับของ อันนี้กล่องม่วงกล่องฟ้าของเยอะมาก เฮ้ยได้ป้อมปืนแล้วนี่อันนี้คือบานพับครับถ้าเราได้บานพับแล้วแสดงว่าป้อมปืนก็ น่าจะ เดี๋ยวก็ได้มั้ง วิซอมบี้อยู่ข้างนอกครับ มีน้ำครับ ชิบหายแล้วซอมบี้มาไหม เดี๋ยวเราเอาน้ำไปก่อนนะอืม ซอมบี้มาครับ เฮ้ยโอเคออกออกก่อนออกก่อนอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บบ้าจริงวิ่งโคตรไวเลย มานี่ดิซอมบี้ อืม เออตายไปหนึ่ง โอ้โหซอมบี้เยอะมากครับ เสียงเดินมันค่อนข้างน่ากลัวด้วยนะ เออหมดเป็นสักทีไหมเนี่ยโคตรเยอะเลย โอเค ปึ๊บของเอาหมดครับจังหวะนี้ เอื้อเจ็บ อืมเรียบร้อย หมดยัง โอเค มาอีกแล้วเออโอ้โหแม่งเอ้ยชอบมาทีเผลอร้อยแต่ตูดกันป้าจริง นี่ มันชอบหลอยว่ะซอมบี้พวกนี้ครับ ไม่ได้ไม่ได้เอออุ้ยเจ็บมาก ไหนตรงนี้ มีของอะไรบ้างครับ มีซอมบี้ด้านในตึกด้วย มา โอ้ยมันจะอ้อมทำไมเนี่ย ซอมบี้อะไรวะน่ะ อ๋อซอมบี้หัวขาดครับซอมบี้น่องไก่นะ อันนี้อะไรกล่องผสมพยาบาลอีกแล้ว อุ้ย มะพร้าว กินกับอะไรดีแต่ว่าไม่เอ้ยช่องเต็มว่ะ อันนี้ทิ้งได้ไหมทิ้งเลย น้ำ เดี๋ยวเรากินน้ำก่อนครับ อืม อุ้ยแม่งเอ้ยบักอีกแล้วชิบหาย บักอะไรตอนนี้เออมา ชิบหายแล้วข้ามอีกแล้ว บ้าจริง โอเค อันนี้เป็นกล่องอาหารครับ เดี๋ยวเรากลับก่อนก็ได้มั้งโอเคเต็มแล้ว แม่งเอ๋ยตอนนี้วันนี้พระจันทร์สีเลือด โอ้โห โอ้โห แดงทั้งท้องฟ้า บ้าจริงออกมาเต็มเลยทุกคน ชิบหายว่ะ ชิบหายของจริงช่วยด้วย <laughs> อุ้ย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 ช่วยด้วยทุกคนโอ้โหแดงไปหมดเลยพระจันทร์สีเลือดครับวันนี้ โอ้ยดูด้านหลังดิ โคตรเยอะเราหนีได้ไหมเนี่ย ชิบหายแล้วทุกคนช่วยด้วย หนีได้ไหมขึ้นโดนนี้ มันขึ้นได้ไหมเอ่ยเฮ้ยโอ้โห ยังจะหลุดออกมาอีก อุ้ยโคตรเยอะเลย โอเคโอเคเราหนีครับเราหนีอย่าเห็นนะบอกไว้ก่อน ชิบหายแล้ว เอาวะต้องสู้อะครับ เราใช้ปืนได้ไหม ปังอุ้ยร้อยยี่ เออเออเออแม่งเอ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะ ชิบหายแล้วทุกคนตัวอะไรก็ไม่รู้ ตายหนึ่ง โอเค โอ้ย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 แม่งเอ้ยเยอะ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  มาทีละนิดครับ เราต้องยื้อให้ถึงเช้านะ ไม่งั้นเราขิดแน่ๆครับ ตัวนี้วิ่งไวมากชิบหายเลยเราจะรอดไม่ได้ไหมเราจะรอดได้ไหมครับคืนนี้เอ้ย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 เข้าหลังเอ้ยเอ้ยเข้าหลังบ้าจริงโอ้โหมันแอบเล่นหลังครับบ้าจริง อ่ะใส่ลูกก่อนครับ อุ้ยเยอะมาก ปัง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 ร้อยยี่ ร้อยยี่เจ็บเจ็บอืม ตาย ตายไปหนึ่ง โอเค โอเคอุ้ยกระสุนไม่โดนเสียดายครับ มาเอาดิ มาอุ้ยหนักนะเนี่ย โอเคใส่กระสุนครับ มันมีจำกัดไหมกระสุนเนี่ยไม่รู้นะ โอเค หมุน จุกครับ จุกจังหวะนี้ จะเช้าแล้วครับ จะเช้าแล้ว โอเค ใส่ศูนย์ โอ้โหย เช้าแล้วซอมบี้ก็ไม่เป็นอะไรครับ ไม่เป็นอะไรด้วย ชิบหายแล้ว ปัง ปัง โอ้ย โคตรถึก ไอ้ซอมบี้ปกหน้าเนี่ยโคตรถึกเลยครับทุกคน บ้าจริง อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ดูมือมันดิ มันเป็นยอยๆอ่ะทุกคน น่ากลัวมาก หมดยัง วันไหนมันจะหมด อืม โอ้โห เยอะมาก เอ้ย ยังไม่ตาย อุ้ย โดนด้วย โอเค โอ้โห ชิบหายครับทุกคน ตายเรียบร้อย อ้าว หมดแล้ว โอเค โอ้ ดีนะครับ ปืนพกเนี่ยมันใช้ได้ยาวๆเนาะ กระสุนไม่มีหมด ถือว่าดีครับ ดีสำหรับเรานะ อืม ตอนนี้ผมอยากได้กล่องเก็บของมากเลย กล่องเก็บของ อืม สถาน นี่ไงกล่องเก็บของครับ อุ้ย ขาดเชือกนะ แต่ว่าเราต้องมีใบไม้ครับ บ้าจริง อันนี้อะไร อ๋อ เราทิ้ง กด F เดี๋ยวเราต้มพวกนี้ไว้อีกนะครับ หวังว่ามันจะไม่เน่านะ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปหาใบไม้กันดีกว่าครับ เพราะว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีใบไม้เลย นี่ นี่ นัดเดียว อุ้ย เออ เรียบร้อย ฟาร์มใบไม้ไปด้วยครับในตัว เชี่ย ข้ามอีกแล้ว บ้าจริง ข้ามไวมากเลย เออ มาดิ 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 เอาดิ เรามีปืนนะ บอกไว้ก่อน รอบนี้มีปืนครับ ไม่ต้องห่วง มันก็จะเคลียร์ง่ายนิดนึงครับ โอ้โห ไม่โดนเลย นี่ นี่ อันนี้สองนัดครับ โอ้โห มันเก่งมาก ดูดิ นี่แน่ เอา เอา เอาดี เอาดี เราต้องสู้ครับ โอเค โอ้ อันนี้อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรครับเนี่ย ซอมบี้อะไรก็ไม่รู้ แต่ละ แต่ละวันคือแบบแปลกมาก ซอมบี้แต่ละตัว โอเค เรียบร้อย น่าจะหมดครับ มา เรามาคราฟกล่องกันเลย อืม ไหนดูซิกันครับ กล่องมันจะยากอะไร ตอนนี้ครับเชือกก่อนครับ โอเค ต่อไปกล่อง อืม เรียบร้อย ไหน ขอดูกล่องหน่อยครับว่ามันจะวางยังไงนะ อืม กล่องอยู่ไหนอะ ทำไมอันนี้มันมีห้า เอ้ย ผมคราฟอะไรผิด ผมจะคราฟกล่องนี้ อ๋อ ยังไม่ถึง ต้องการเชือกอีกครับ บ้าจริง เดี๋ยวเราต้องไปทุบต้นไม้ครับ มา ไหนดูซิ กล่องยังคราฟไม่ได้ มันยังล็อกแฮะ อ๋อ ต้องคราฟในโต๊ะคราฟครับ ถึงจะคราฟได้ อ๋อ คลังสินค้าเต็ม บ้าจริง ของเยอะมากครับ แต่ละอย่างเนี่ย เดี๋ยวเราทิ้ง อันไหนไม่สำคัญเราก็ทิ้งไปก่อนนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันรกจริงๆเลยนะครับเนี่ย อืม ต้นไม้เนี่ยก็ทิ้งไป เอามาทำไม เอ่อ แล้วก็กอง อืม จะได้มีที่กงที่เก็บซักกะที เรียบร้อย อ้าว <laughs> ไม่เงยทำไมต้องวางเอียงด้วย ไม่ค่อยเข้าใจครับ อืม อ้าว ทิ้งแล้วคือเก็บไม่ได้เลย พระเจ้า งงมาก โอเค บ้าจริงตั้งเยอะเนี่ย โอเค พวกนี้เราเก็บไปก่อนครับ เดี๋ยวเหล็ก เหล็กหินนี้เราติดตัวไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะจำเป็นนะ อืม โอ้โห มืดอีกแล้ว พระเจ้า อะไรวะเนี่ย เร็วมาก เรียบร้อยครับ ซอมบี้มาอีกแล้ว นี่แน่ นี่ นี่แน่ อุ้ย ไกลมากครับ มานี่ มันจะไปจัดการของของเราสิครับ แบบนี้มันไม่ดีนะ บอกไว้ก่อนครับ เอ้ย มันจุก มันจุก อืม จุกเหรอ จุกเหรอ อืม อุ้ย ซอมบี้ รู้สึกว่ามันแบบมาถี่ๆกันเลย งงมากครับ โอเค ผมว่าเราต้องสร้างบ้านแล้ว เฮ้ย มันจุกนะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เจ็บ เจ็บ บอกไว้ก่อน เจ็บ โอเค โอ้โห ยิงตั้งแต่ค่ำยันเช้า ทุกคน ยังไม่ตายอีก โอเค บ้าเอ๋ย ยิงตั้งแต่ค่ำยันเช้าจริงๆนะเนี่ย พวกนี้ก็จะเป็นอาหารนะ ก็ถือว่าเก็บไว้ อาหารเยอะนะเนี่ย ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ไป ไหน ไปดูในเมืองอีกสักรอบนึง ไม่รู้ว่าเซฟยังไงนะครับ เกมนี้ อุ้ยอยากได้ปืน เอ เค มากเลย ตอนนี้เรามีแค่ปืนพกครับ อืม ปึ๊บไหนดูสิ มีอะไรบ้าง มีเหล็ก อย่าเพิ่งมานะ ชิบหายแล้ว มาแล้ว มา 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 โอ้ยเยอะมากครับ เค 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 จุก จุก เค ตาย ปึ๊บ ไหน ขอดูหน่อย โอ้โห แต่ว่าของมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ นี่แน่ นี่แน่ ตาย เรียบร้อย โอ้โห ข้ามอีกแล้ว โอเค ไปครับทุกคน เราไปกันเถอะ ข้ามบ่อยไม่ไหว งงมาก เฮ้ยเฮ้ย มีกล่อง airdrop แบบนี้เราต้องไปครับ กล่อง airdrop มีปืนไหม เดี๋ยวเราต้องรอดูนะ ถ้ามีปืนคือแบบดีอ่ะทุกคน